อ้าวสวัสดีครับนักเรียนทุกคนเข้ามาช่วงสู่คำถามชวนคิดกับครูมิว True or False นะครับวันนี้มี 3 ข้อนะครับ ก็ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ยจริงๆก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับสมบัติที่ชื่อว่าสมบัติปิด นะครับสมบัติปิดหมดเลยสมบัติปิดคืออะไรครูขอเท้าความก่อนคำว่าสมบัติปิดคืออะไรนะครับนักเรียน สมบัติปิดเนี่ยสมบัติปิด หลักๆแล้วของคำว่าสมบัติปิดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการดำเนินการอะไร เช่นส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันก็จะมีปิดการบวกปิดการลบปิดการคูณและก็ปิดการหาร คำว่าสมบัติปิดเนี่ยก็ต้องดูว่าอยู่ในจำนวนอะไรด้วยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนอะไรอีก ขึ้นว่าจำนวนอะไรด้วย นะครับก็ concept ของสมบัติปิดเนี่ยก็ไม่ยากอย่างเช่นถ้าเกิดครูเช่นนะครับเช่นครูจะเป็นจำนวนจริง ครูก็สมมุติว่าไอ้จำนวนจริงเนี่ยก็เป็นก้อนก้อนหนึ่งเลยมีวงกลมทั้งหมดเลยมีจำนวนจริงทุกตัวเลยอยู่ในนี้หมดเลยครูก็จะหยิบจำนวนจริงออกมาสัก2ตัวสมมุติเป็นจำนวนจริง A กับจำนวนจริง B ซึ่งหยิบมา2ตัวนี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจคืออะไรรู้ไหมว่าไอ้2ตัวนี้อาจจะซ้ำได้นะครับตรงนี้2ตัวนี้ไอ้ A กับ B เนี่ยไอ้ตัวนี้อาจจะซ้ำได้อาจจะซ้ำกันได้ ซ้ำกันได้นะครับเมื่อคุณหยิบมา2ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วถ้าต้องการปิดการบวกก็คือผลจากการที่เอา A กับ B เล็กเนี่ยมาบวกกันเนี่ย A บวก B เล็กเนี่ยแล้วยังคงเป็นสมาชิกของจำนวนจริงอยู่ก็คือยังอยู่ในเซตเนี้ยคือยังอยู่ในกลุ่มของจำนวนจริงอยู่อย่างนี้ก็ถือว่ามีปิดการบวก นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยคือผลลัพธ์เป็นจุดจุดตัวนี้คือจุดของจุดที่ครูเขียนตรงนี้คือจุดของสมาชิกของ A บวก B นะคือผลลัพธ์ของ A บวก B ก็ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่หรือไม่ก็จะไปเรื่อยๆนะครับก็คือก็ถ้าเป็นปิด ถ้าเป็นลักษณะรูปนี้ก็จะบอกว่า อธิบายให้ฟังก่อนก็คือจะได้ว่ามีสมบัติปิดการบวก นะครับจำนวนจริงมีสมบัติปิดการบวกก็คือพูดว่าง่ายๆไม่ว่าคุณจะหยิบ จำนวนใดก็ตาม2จำนวนนะครับ A กับ B อาจจะเท่ากันก็ได้มา2ตัวแล้วมาบวกกันแล้วปรากฏว่าผลบวกที่ได้ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ก็ถือว่ามีสมบัติปิดการบวกของจำนวนจริงคราวนี้เรามาดูว่าอ้าวคราวนี้เข้าใจสมบัติปิดแล้วนะครูบอกไว้นิดนึงนะครับสมบัติปิดเนี่ย เขาชอบถามกันมากเลยนะครับชอบถามกันมากเลย ในการสอบเข้ามหาลัยนะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจง่ายๆก็คือเมื่อมันทำอะไรกันแล้วบวกลบคูณหาร แล้วผลลัพธ์ที่ได้ยังคงอยู่ในจำนวนเดิมนั้นๆ อยู่ในจำนวนเดิมนั้นๆนั่นแปลว่ามีสมบัติปิดของการดำเนินการนั้นคือบวกลบคูณหารในจำนวนนั้นๆนะครับอ้าวมาดูยกตัวอย่างข้อ มาดูข้อ3จำนวนนับ มีสมบัติปิดการลบไหมโอ้โหคือถ้าไม่มีก็คือขอแค่ตัวเดียวครับถ้ามีแค่ตัวเดียวเนี่ยก็คือไม่มีแล้วปิดการลบไหมตอบเลยข้อนี้ว่าอะไรครับ no ไม่มีคือเป็นเท็จนะฮะข้อ3เนี่ยเป็นเท็จเป็นเท็จเป็นเท็จเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราก็ต้องยกตัวอย่างค้านจำได้ไหมครับคราวที่แล้วครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นเท็จเนี่ยต้องให้ยกตัวอย่างค้านคำว่ายกตัวอย่างค้านก็คือเราก็ยกจำนวนนับมา2จำนวนอย่างเช่น2ไปลบกับ3อีกตัวหนึ่งกลายเป็นว่ามันเป็นลบ1อันนี้ก็ตอบแล้วว่าไม่ใช่จำนวนนับ ไม่ใช่จำนวนนับก็เลยตอบทันทีเลยว่า มันไม่มีสมบัติปิด ไม่มีสมบัติปิดของการลบนะครับไม่ใช่จำนวนนับ นะก็สรุปว่าไม่มี สมบัติปิด การลบนะครับในนี้นั่นเองเนี่ยเห็นปะ ง่ายๆนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นข้อแรกตอบไม่ใช่แหละนะครับต่อไป ครูจะลบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเธอก็ไปดูเองว่ายังไงนะครับมาดูข้อ4บ้างนะครับมาดูข้อ4สำหรับข้อ4ข้อ4บอกว่าอะไรนะครับข้อ4บอกว่าอ้าวจำนวนตรรกยะครับนักเรียนนะครับมีสมบัติปิดไหมครับของการคูณ แปลว่าอะไรครับเมื่อแปลว่าถ้ามีจำนวนตรรกยะ2จำนวนเนี่ย A กับ B แล้วเนี่ยเมื่อมันมาคูณกันแล้วเนี่ย มันยังคงต้องผลลัพธ์ของการคูณตัวนี้ต้องเป็นจำนวนตรรกยะอยู่ ตรรกยะอยู่ถ้ามึงคูณกันแล้วยังเป็นตรรกยะอยู่ก็แสดงว่าเป็นมีสมบัติปิดการคูณโอ้โหข้อนี้ไม่ต้องสืบครับข้อนี้เป็นจริงครับข้อนี้เป็นจริง ตรรกยะคือจำนวน เต็มหรือก็ไม่คือทศนิยมซ้ำนะครับเมื่อมันคูณกันแล้วมันก็ยังคงเป็นตรรกยะอยู่เยสครับ จริงๆถ้าเป็นจริงเนี่ยเราต้องพิสูจน์นะครับแต่อันนี้ครูจะขอละการพิสูจน์ไว้ก่อนเพราะว่า มันค่อนข้างจะต้องมีกระบวนการหลายๆอย่างนะครับถ้าเป็นเท็จให้ยกตัวอย่างค้านนะครับแต่ถ้าเป็นจริงต้องพิสูจน์อันนี้ขอยกไว้ก่อนยังไม่พิสูจน์ให้ดูนะครับจริงๆแล้ว ก็พิสูจน์ก็ต้องค่อยๆค่อยๆแทนจำนวนเธอต้องมีกระบวนการที่จะรู้หลายๆหลายๆสัญลักษณ์ครับม.4 คณิตศาสตร์ม.4 จะมีสัญลักษณ์เยอะมากนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้น ค่อยๆดูกันไปนะครับต่อไป คราวนี้มาดูข้อ5บ้างข้อ5บ้างเอาครูลบตรงนี้แล้วกันนะครับมาดูข้อ5บ้าง มาดูข้อ5สำหรับข้อ5สำหรับข้อ5ข้อ5เขาบอกว่าอะไรครับนักเรียนข้อ5บอกว่า จำนวนอตรรกยะนะครับนักเรียนนะครับมีสมบัติปิดการบวกหรือเปล่าโอ้แสดงว่าอตรรกยะ2ตัวเนี่ยบวกกันแล้วเนี่ย ผลบวกของอตรรกยะต้องเป็นอตรรกยะด้วย <coughs> ข้อนี้ครูสังเกตจากคำตอบของนักเรียนทั้งหลายคนแล้วตอบว่าข้อนี้เป็นเท็จ เฮ้ยไม่ใช่ข้อนี้เป็นจริง จริงๆคำตอบข้อนี้คือเป็นเท็จนะครับนักเรียนอู้ทำไมตอบผิดกันเยอะแยะอย่างนี้เอามาดูครับยกตัวอย่างเช่นครับเช่นต้องระวังข้อ5นิดนึงนะครับเช่น ทำไมถึงตอบผิดกันคุณครูเข้าใจครับอตรรกยะครูยกตัวอย่างง่ายๆเลยรูทสองโอ้บางคนบอกอาจารย์ปิดการบวกแล้วเอาบวกกับรูทสองไงอาจารย์มันก็ได้2รูทสองก็ยังเป็นอตรรกยะอยู่อ้าวอาจารย์มั่วแล้วเฮ้ยเป้าหมายเราคืออะไรเราต้องยกตัวอย่างค้านไม่ใช่โชว์ว่ามันเป็นจริงเว้ยนะก็นั้นเราก็ต้องหาอะไรครับรูทสองบวกอะไรครับเอ้ยนี่ไงครับนักเรียนลบรูทสองลบรูทสองเป็นอะไรลบรูทสองเป็น อตรรกยะนะครับคุณอย่าลืมว่าอตรรกยะเนี่ยมีทั้งบวกและลบนี่ตรงนี้แหละที่เราจะพลาดกันซึ่งอย่างนี้เสร็จก็กลายเป็นศูนย์ไงอ้าวนี่ไงศูนย์คือตรรกยะ ศูนย์คือตรรกยะนะครับตรรกยะก็จบแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบเลยศูนย์ก็ไม่ใช่ อตรรกยะตามที่เขาต้องการนั่นเองก็คือยกตัวอย่างค้านแหละไม่ใช่อตรรกยะที่เขาต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีตัวอย่างเพียบเลยเพราะฉะนั้นเลยตอบว่าเป็นเท็จนะครับเป็นเท็จนั่นเองนะฮะก็จะออกมาเอ้ามันก็ไม่จำเป็นว่าตรงนี้นะเป็นรูทสามก็ได้ลบรูทสามบวกรูทสามก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีเนี่ยเห็นปะก็ไม่ใช่อยู่ดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับจะตอบเห็นตอบผิดกันเยอะมันจริงๆเลือกตัวซ้ำได้นะครับและเลือกตัวเป็นบวกเป็นลบได้ด้วยนะครับต่อไปมาดูข้อที่6ครับสำหรับข้อที่6มาดูข้อ6ครับ ดูข้อ6ครับสำหรับข้อ6บอกว่าอะไรนะครับอันนี้โนแล้วนะฮะอันนี้โน นะสำหรับข้อที่6บอกว่าอะไรครับนักเรียนก็บอกว่าอตรรกยะเหมือนเดิมอีกแล้ว มีสมบัติปิดการหารหรือเปล่าแสดงว่าหารกันแล้วต้องเป็นอตรรกยะโอ้ข้อนี้ตอบถูกกันหลายคนครับใช่ก็โนเองเหมือนกันนะเช่นนะยกตัวอย่างค้านยกตัวอย่างค้านรูทสองหารกับรูทสองไงครับพี่น้องก็เป็น1แล้วอันนี้ก็เป็นตรรกยะแหละเห็นว่าอันนี้หลายคนทำเป็นฮะตรรกยะก็จะตอบว่าไม่ใช่ อตรรกยะแล้วก็แปลว่าไม่มีสมบัติปิด การหารนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของสมบัติปิดซึ่ง concept ไม่ยากเลยเอาใหม่ครับเป็นไงครับสมบัติปิดก็มีจำนวนจำนวนหนึ่งนี่นะสร้างภาพไว้ฮะแล้วเลือกสมาชิกออกมา2ตัว A กับ B ซึ่ง A กับ B อาจจะเท่ากันก็ได้นะฮะแล้วถ้าต้องการดำเนินการไหนก็ถ้าผลบวกของ A บวก B เป็นสมาชิกในเซตจำนวนนั้นก็จะตอบว่ามีสมบัติปิด การบวกของจำนวนนั้นๆสมมุติว่าครูให้ที่เป็นจำนวนจริงเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นจำภาพนี้ไว้ให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆในเรื่องตรงนี้นะครับก็ขอให้กลับไปทบทวนให้ดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนรู้นะครับและรู้ใจตนเองครับสวัสดีครับ